นางฟ้าแฟนซีอูมมี๊ศรีธัญญานะคะ วันนี้นะคะ ตอนนี้ยังเป็นวันเสาร์อยู่นะ <laughs> ยังเป็นวันเสาร์เวลาประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืนแล้วนะคะ อีกไม่กี่นาทีก็จะเป็นวันอาทิตย์ละ ซึ่งเช้านี้เดี๋ยวเรามีภารกิจ สี่สิบสอง กิโลฟูลมาราธอนกันเนาะ อูมี่ก็ตื่นตั้งแต่ตอนตี ตีห้า ห้าทุ่มนะคะ แล้วก็อาบน้ำแต่งตัว ตอนนี้ก็ ประมาณจะเที่ยงคืนละ เนาะ เดี๋ยวมาแต่งหน้าเตรียมตัวกันดีกว่า แล้วตีหนึ่งเราไป เตรียมตัวเข้าไป block start block start เข้าได้ตอนตีสองนะคะ แล้วก็ตีสองครึ่งเนี่ยปิด block start แล้วก็ตีสามสามสิบเนี่ยปล่อยตัว เป็นกำลังใจให้ด้วยนะไปเราไปแต่งหน้ากัน ชิง ตอนนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะ สวยไหม แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องใส่แมสด้วย นี่ทั้งที่ที่คอมีมี มีโบนิดนึงด้วยเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงแรมเรือนะคะ อีก สิบห้านาที สิบหกนาที เดี๋ยวเขาจะ จัดการเรื่องของ block start เดี๋ยวเราเตรียมพร้อมกันเรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเข้า block start กันนะคะ เพราะว่าตีสองกว่าเนี่ยเขาก็จะปิดสองครึ่งเขาน่าจะปิด block start ละ ต้องระมัดระวังนิดนึง เดี๋ยวเราเดินไปเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเช็คอุปกรณ์ขอเช็คของก่อนนะคะ ว่าลืมอะไรบ้าง โอเค
ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง มีนักวิ่ง
บรรยากาศนะคะ
จากต่างจังหวัดรวมถึงต่างชาติ
นี่บล็อก A นะคะ
ได้มาร่วมวิ่ง เรามีนักวิ่งในขณะนั้นที่มา
บล็อกเราบล็อก บล็อกเราบล็อก E นะคะ
ร่วมกิจกรรมของเรา
เราเดินก็เดินสวยๆไปก่อน
มากกว่า หกพันห้าร้อย คน
เราเดินสวยๆเราไม่เกะกะเพื่อนเพราะเราอยู่บล็อก
ซึ่งจากผลสำเร็จ
E
ในครั้งแรก
โอ้โคตรไกลเลยบล็อก E
ทำให้ทางภาคเอกชน รวมถึงภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
อ่า
ได้จัดงานในปีที่สอง
นี่ค่ะ
แต่เนื่องจากว่า
เราอยู่บล็อก
เราได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด
เดี๋ยวนะ น้องคะมันเข้าบล็อกทางไหนอะ
ทำให้กิจกรรมการจัดวิ่งได้เลื่อนมาเป็นลำดับ
พี่อยู่บล็อก E นี้เราต้องไปด้านไหนด้านนู้นหรอ
นะครับสำหรับการจัดวิ่ง
อ๋อเดินอ้อมไปด้านนู้น โอเค
ตรังมาราธอน สองพันยี่สิบเอ็ดในครั้งนี้
คือบล็อก E อยู่นู่น เราต้องเข้าด้านนู้น
จัดในระหว่างวันที่ สี่ และ ห้า ธันวาคม ซึ่งใน การจัดการแข่งขันในครั้งนี้
เข้าบล็อก F จะได้ไหม
ขออนุญาตเรียนพวกเรา
ได้ยืดหน่อยเข้าบล็อก F ดีไหมฮะ
ทุกท่านว่า
ฮะเดี๋ยวขอยืดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าบล็อก
กิจกรรมนี้เราได้เสนอ
F แล้วกัน E F ไม่ได้ต่างอะไรหรอก
มาตรการต่างๆผ่านคณะกรรมการโรคติด
ของจังหวัด ครับ
อ๋อ
ไปแล้วนะคะไปแล้วค่ะ
บล็อก D ไปแล้วนะคะ บล็อก D ไปแล้วนะคะ ต่อไปจะเรียกบล็อก E แล้วนะคะ ตื่นเต้น
ครับผม
วิ่ง ultra trail ยังไม่ตื่นเต้น
สุด ยอดมากๆเลยนะคะ
ก็จะเป็นในส่วนของบล็อก E นะครับผมที่กำลังจะขยับเข้ามาสู่ใน
บล็อก F อ่า
พื้นที่ปล่อยตัวนะครับ
เดินไปหลังๆ เดินสวยๆ เก๋ๆ
มาแล้วนะคะสำหรับบล็อก E ค่ะ
เดินของคนมีความมั่นใจหลังๆ สวยๆ เก๋ๆ วิ่ง ultra trail ยังไม่ตื่นเต้นเท่านี้นะคะ อ้าว ไปดูกันดีค่ะ
เชิญค่ะ
บล็อก E ของเรา
เยอะจริงๆค่ะ โอ้
ครับ
สี่สิบสองกิโลเนี่ยเยอะมาก
เยอะมากๆเลย
เยอะมากๆนะคะ
เห็นแล้วก็รู้สึกว่าดีใจนะครับผมที่ทุกๆคนให้ ความสนใจนะครับผมในการเข้ามาร่วมแข่งในระยะนี้กับตรังมาราธอนนะครับ
ความสนใจ ค่ะ ค่ะคึกคักมากๆเลยนะคะในระยะมาราธอนค่ะสี่สิบสองกิโล สุดยอดจริงๆ
ยิ่งเป็นจำนวนบล็อกหลังๆนี่จำนวนนักวิ่งก็รู้สึกจะยิ่งเยอะมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ซึ่งเวลาปล่อยตัวของบล็อกนี้ก็จะอยู่ที่ สามนาฬิกาเก้านาทีนะครับ
ค่ะก็วันนี้วิ่งให้สนุกค่ะ
ในระหว่างนี้นะคะก็เตรียมความพร้อมกันก่อนได้เลยค่ะ
พอมีเวลาเหลืออีกสักประมาณนาทีเศษๆนะครับ
ค่ะ ซึ่งเราจะนับถอยหลังในเวลา สามนาฬิกาแปดนาทีห้าสิบวินาทีค่ะ
ครับผม ก็สามารถหันมาทักทายกับท่านประธานแล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติบนเวทีได้นะครับ
ขออนุญาตโบกมือทักทายท่านประธานหน่อยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เราจะได้นับถอยหลังแล้วนะคะ
บล็อกสุดท้ายนะคะบล็อก F
แล้วก็นอกนอกจาก นักวิ่งแล้วก็ยังคงมีในส่วนของการชุดวิ่งแฟนซีด้วยนะครับผม
ค่ะ ตอนนี้
หลากหลายมาก
ยี่สิบวินาทีแล้วค่ะ
ครับผม
นักวิ่งเตรียมพร้อมนะคะ เตรียมพร้อมเลยค่ะ
วิ่งให้สนุกค่ะ อยู่หลังๆ เดินสวยๆเก๋
สิบวินาทีนะคะ
ยี่สิบวินาทีสุดท้ายแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
เตรียมพร้อมนะคะ
Ready สิบ
เก้า
เก้าแปด
แปด
ๆว้าว
เจ็ด
เจ็ด
หก
หก ห้า
ห้า สี่
สี่
สาม
สามสอง
สอง
หนึ่ง go ไปแล้วนะคะสำหรับค่ะ
บล็อก E ครับผมซึ่งเราก็กำลังรอดูนะครับว่าจะจะมีนักวิ่งในบล็อก
บล็อก E ค่ะ
F อยู่ด้วยหรือไม่นะครับ
นี่ค่ะวิ่งออกมาแล้วนะคะโอ้โห
เข้าสู่กำลัง
บอกแล้วว่าเยอะจริงๆเยอะจริงๆนะคะรุ่นสี่สิบสองกิโลเยอะมาก
ไปค่ะไปกัน
เรียกได้ว่า เต็มทุกบล็อกนะครับผม
ค่ะ สุดยอดมาก โอ้โห เป็นระยะที่เยอะที่สุดสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้เลยนะคะ
ปลดแมสนะคะขออนุญาตปลดแมส
แล้วก็บล็อกบล็อก F นะครับผมซึ่งเป็นบล็อกสุดท้ายนี้เราก็จะปล่อยตัวที่เวลา สามนาฬิกาสิบสองนาทีนะครับ
สิบสองนาที
เจอกันค่ะ
ถือว่าเป็นการมองเข้าสู่พื้นที่ของ
เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศเรื่อยๆเนาะ กำลังเข้า กมที่สิบห้านะคะ กำลังเข้ากมที่สิบห้าเป็นจุดคัทออฟ ใช่เกิดอะไรขึ้น อุ๊ปส์ คัทออฟ จุดกลับตัวแล้วนะคะ แย่ ท่านถึงจุดกลับตัวแล้วถ่ายรูปหน่อยดีกว่า ตอนนี้ ยี่สิบสี่จุดหกห้า ประมาณยี่สิบสี่ครึ่งกันค่ะ เพื่อกลับตัว เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึง เชื่อ เมื่อกหมดเลย ขอบคุณค่ะ จุดกลับตัว ถ้าวิ่งกลับตัว โอเคกลับตัวค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ น่องกับ อีกด้านนึงค่ะ
เราแวะจุดบริการก่อนนะครับ ขอฉีดสเปรย์หน่อย
ขอบคุณค่ะ กลับตัวแล้วนะคะติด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  โอเค ขาลง ไปคัทออฟอีกห้าร้อยเมตรที่กิโลยี่สิบห้าจะง่ายขึ้นค่ะเพราะว่าไม่ต้องวิ่งต้านลม แล้วก็ ลงอย่างเดียว เดี๋ยวไปเจอกันที่จุดคัทออฟอีกห้าร้อยเมตร สู้ๆนะคะ กลับตัวแล้วเชียร์ได้แล้ว เดี๋ยวค่อยไปแต่งค่ะใกล้ๆเส้นชัย สู้ๆค่ะโค้งเดียวค่ะกลับตัวแล้วค่ะ สู้ๆนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ หกโมงนิดๆแล้วค่ะ ดูอากาศ สวยมาก ข้างหน้า ถึงก่อนเวลาหกโมงนะคะต้องถึงก่อนเวลาหกโมง ตอนนี้ เวลาเท่าไหร่ดูสิ หกโมง โอเค ได้อยู่ได้อยู่ โอเค ไปต่ออีกสิบกิโลฮะลุย ตอนนี้ก็ สามสิบสี่ กิโลจุด กับเจ็ดร้อยแปดร้อยเมตรแล้วนะคะ เจ๊เอ๋กมสามห้าอยู่ตรงนั้น เป็น ค่ะ นิดหน่อยก็ดีค่ะ มันจะต้องมาถึงเก้าโมงก่อนเก้าโมงยี่สิบนะคะ ที่ที่น่องกับที่แฮมสตริงค่ะ ขอขอหน้าแข้งนิดนึงด้วยค่ะพี่ ยาวเลยไปค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ ก็เก้าโมงยี่สิบนะคะตอนนี้ดูซิ เจ็ดโมงยี่สิบเก้า งั้นแปลว่าเรามาถึงก่อน cut off สองชั่วโมง นะคะนี่ เจ็ดโมงยี่สิบเก้า จังหวะนี้จะเดินสวยๆเข้าเส้นชัยก็ได้แล้วค่ะ เนาะ โอเคเดี๋ยวเจอกัน แต่งตัวก่อน ถึงแล้วนะคะ เลี้ยวไปข้างหน้านี้ก็คือเส้นชัยสี่สิบสองกิโลของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเดี๋ยวเราจะเดินเข้าเส้นชัยแบบสวยๆก็เดินสวยๆเข้าเส้นชัยไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ พร้อม ว้าว
โอ้โห ช่างภาพเก็บภาพไม่ถูกเลยทีเดียวนะคะ จะเก็บตอนหมุนหรือเก็บตอน action ดีคะ น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นมาราธอนของเรานะคะ
สิ้นสุดไปแล้วนะคะจบไปแล้วนะคะกับ ตรังมาราธอนระยะ full มาราธอน full แรกของอุ้มมี่ที่จุดจบ จบด้วยเวลาห้าชั่วโมงกว่าๆนะคะนี่ได้มาแล้วเสื้อ finisher เนาะกับเหรียญเดี๋ยวเราจะไป print slip กันค่ะ
ออฟเด
แดดร้อนแต่ว่าลมพัดเย็นสบายเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน กับบรรยากาศที่เหลืออยู่ของงานตรังมาราธอนค่ะ ก็วันนี้อุมี่ต้องขอตัวก่อนนะคะ และเดี๋ยว ไว้ โอกาสหน้าจะไปวิ่งที่ไหนสนามที่ไหนอีก ก็เดี๋ยวอย่าลืมติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
If you go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarms and the chaos is rising, leading the charge, I'm coming, I'm fighting.